สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า 5 Affiliate Network นะครับที่ต่างประเทศเขาทำกันแล้วเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับ 5 อันดับเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ เราจะได้รู้ภาพรวมแล้วก็เข้าไปโปรโมท Product สินค้านะครับ โดยไม่ต้อง เสียเงินอะไรก่อนเลยนะครับ เข้าไปสมัครนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไปโปรโมทสินค้าต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่มาตั้งแต่ อันดับที่ 5 นะครับ จนถึงอันดับที่ 1 นะครับ ที่เป็นที่น่าสนใจแล้วก็เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในการที่จะโปรโมทสินค้าเป็น US ดอลลาร์ได้ครับ ก่อนอื่นนะครับ หากท่านไหนที่ยังไม่กด subscribe นะครับ แล้วก็ยังไม่กดติดตามนะครับ หรือ กดกระดิ่งนะครับ ก็ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์นะครับรายละเอียดว่า สิ่งที่ท่านได้รับนะครับหรือท่านต้องการจะรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยินดีนะครับ แล้วก็ สิ่งนี้นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับ เราจะอัปเดตนะครับให้ทันกับสถานการณ์ และก็เทคโนโลยีล่าสุด ที่เข้ามานะครับในการที่จะทำระบบ Affiliate นะครับ แล้วก็ทำเงินเป็น US ดอลลาร์ของต่างประเทศในขณะที่เราอยู่ในไทยครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 5 Affiliate Network เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมจะอธิบายตัว Affiliate Marketing นิดหนึ่งนะครับ Affiliate Marketing เนี่ย คือการที่เราโปรโมท Product นะครับ แล้วเราจับมือเป็นพันธมิตรกับสินค้าทั่วโลกเลยนะครับ โดยที่เราเข้าไปจอยตัว Affiliate โปรแกรมนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่ผมจะเห็น 5 ตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น Affiliate Network โปรแกรมของแต่ละค่ายนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะเข้าไป Register ฟรีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อท่าน ได้ รับการอนุมัติแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา Affiliate Link นั้นนะครับ ไปโปรโมทนะครับ เมื่อคนกดผ่านลิงก์นั้นนะครับ เราก็จะได้คอมมิชชั่นนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยคนคนเดียวได้นะครับ และสามารถที่จะมีอุปกรณ์ก็คือคอมพิวเตอร์และตัวเราเองนะครับ บวกกับความรู้ในการที่จะเข้าไปทำตัว Affiliate Marketing นะครับ เราก็สามารถที่จะทำเงินจากที่บ้านได้เลยนะครับ ก็มีอยู่ 5 Network นะครับที่ผมจะอธิบายนะครับ ผมจะไล่จากอันดับที่ 5 นะครับ อันดับที่ 5เรียกว่า Flex Offer Flex Offer นี่จะเป็นศูนย์รวมนะครับ Product สินค้าต่างๆนะครับ อยู่เยอะมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าตัว Flex Offer นะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับนี่เป็นหน้าตาของตัวเว็บเพจของเขานะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดในFlex Offer ตรงนี้นะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เข้ามา Get Start ตรงนี้ครับเพื่อจะ Register นะครับเข้าเป็น partner กับเขานะครับ เมื่อได้ Account แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Flex Offer นะครับมี Product สินค้านะครับ เยอะมากนะครับ โดยแบ่งเป็นหมวดหมวดดังนี้นะครับ ก็มี Automotive นะครับธุรกิจ Business นะครับ แล้วก็มีตัว Career นะครับ Clothes Accessory นะครับ Consumer Electronics นะครับ Credit Card ก็มีนะครับอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ตัว Digital Product นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ก็จะมีตัว Education ด้วย Career Education Energy นะครับ พวก Green Energy พวกระบบต่างๆ ที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับ ก็อยู่ในนี้ด้วย Entertainment นะครับ Family Baby Kid นะครับ Toy Game Wedding อะไรพวกนี้อยู่ในหมวดของ Family นะครับ Finance นะครับ Finance ก็มี Banking นะครับ Credit Card Debt Service นะครับ Home Loan นะครับแล้วก็จะมีตัวรายละเอียดของตัว Vehicle Loan นะครับ พวกนี้อยู่ในหมวดของ Finance หมดเลยนะครับ Health Wellness นะครับ Beautiful นะครับ หมวดกับของความสวยความงามนะครับ แล้วก็พวก Fitness นะครับ สุขภาพต่างๆนะครับ อยู่ในหมวดของ Health Wellness นะครับ ในส่วนของ Home Garden ตรงนี้ก็มีอยู่หลากหลายเหมือนกันนะครับ ตัวเลขพวกนี้ก็คือตัว vendor ที่มีอยู่ ตอนนี้นะครับ ในหมวดนั้นๆ เห็นว่าเยอะมากนะครับ Insurance ก็มี แล้วก็ Legal Service ก็มีเหมือนกันนะครับ Lifestyle นะครับ Recreation Media Mobile Online Service แล้วก็ตัว Personal Promotion นะครับ Shopping Sport Telecommunication Travel พวก Airline ต่างๆ พวกนี้ก็อยู่ในตัว Flex Offer เหมือนกันที่เห็นว่าเยอะมากนะครับท่านเมื่อได้รับการอนุมัติจากทาง Flex Offer แล้วก็สามารถที่เข้าไป request นะครับว่าจะโปรโมทสินค้า Product ไหนนะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับอยู่ในหมวดต่างๆ พวกนี้นะครับ เหมือนผมคลิกเข้าไปใน Health นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของบริษัทเยอะมากนะครับอยู่ในนี้นะครับ ท่านก็ apply เข้าไปนะแต่ละบริษัทนะครับเขาก็จะดูรายละเอียดของท่านว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้ว พอเขา approve แล้วนะครับ มันจะได้ตัวลิงก์ออกมานะครับ นั่นก็คือเป็นบริษัทแรกก็คือ เป็น network แรกนะครับ นั่นก็คือตัว Flex Offer นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนถัดไปนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 4 นี้ก็คือ CJ นะครับ CJ The Commission Junction นะครับ CJ Affiliate นะครับพวกนี้ก็จะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึง Product สินค้า และสามารถที่ไปทำการโปรโมทได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ CJ กันครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ CJ Affiliate นะครับ Commission Junction นะครับ ก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดนะครับที่เขา จอยอยู่กับตัว partner ต่างๆนะครับ vendor ต่างๆเนี่ยเยอะมากเหมือนกันของ CJ นะครับเมื่อผมสมัครเข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับของ dashboard ข้างในได้นะครับท่านเข้ามาที่ตัว Sign up ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็กดสมัครนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ารายละเอียดของ Product ต่างๆ ตามหมวดต่างๆเยอะมากนะครับ ผมไล่ตั้งแต่ตัวรายละเอียดของ Category ต่างๆนะครับ ก็จะมีพวก Art พวก Automotive นะครับให้เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็จะมี Beauty Book Business Buy Selling Career Clothing Computer Department Store Education Entertainment Family Financial Food Drink Gem Toy Gift Health Home Garden Insurance นะครับ Legal Marketing Military Non-Profit Online Service มีหมดเลยนะครับ Travel Sport Fitness Telecommunication Seasonal มีหมดเลยในตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะสมัครเข้าไปแล้วก็ กด apply โปรแกรมนะครับ พอกด apply โปรแกรมตรงนี้นะครับท่านก็จะ รอรับการอนุมัติจาก vendor รายนั้นนะครับ เมื่อได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยครับ มันจะมีตัวลิงก์นะครับ get link ตัวนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่เอาลิงก์นั้นไปโปรโมทได้ นี่ก็คือตัว CJ Affiliate เป็นตัวที่ 2 นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 3 นะครับอันดับที่ 3 ก็คือตัว ClickBank นะครับ ClickBank จะเป็นที่กล่าวถึงกันเยอะมากของต่างประเทศนะครับ ก็สามารถเข้ามาฝึกเข้ามาดูรายละเอียด Affiliate ทำงานยังไงนะครับ ภาพรวมเป็นยังไงใน ClickBank ได้นะครับ ท่านก็กดเข้าไป Start here นะครับ ในการที่จะเข้าสู่ ClickBank เอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เว็บไซต์ของ ClickBank นะครับ จะเป็นศูนย์รวม Product ทั้งดิจิตอลนะครับ แล้วก็พวก Supplement นะครับ อยู่เยอะมากเหมือนกันใน ClickBank เป็นที่รู้จักกันมานานแล้วนะครับมากกว่า 190 ประเทศแล้วที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไปแล้ว 5.7 พันล้าน US ดอลลาร์นะครับ ผ่านตัว ClickBank เนี่ยนะครับ เยอะนะครับ ในการที่จะทำให้เกิดมูลค่านะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับ ผู้คนนะครับหลากหลายทั่วโลกเลยนะครับทางประเทศไทยเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โดยที่เข้าไปสมัคร Register ตรงนี้ Start here นะครับ ท่านสามารถเข้าไปฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็พอได้ Account แล้วนะครับ ท่านก็ท่านไป set up นะครับ ถามว่าแล้วจะเบิกเงินกันยังไงล่ะนะครับ ผ่าน ClickBank นะครับ มันจะมีตัวโปรแกรมตัวหนึ่ง เป็นเหมือนกับ ตัวกลางนะครับ ในการที่จะเชื่อมมาก็คือตัว Payoneer นะครับ Payoneer ตัวนี้เนี่ย ClickBank สามารถที่จะ โอนเงินนะครับเข้าไปที่ US นะครับแล้วก็เราก็เบิกถอนจาก Payoneer ได้ คือต้องเชื่อมต่อแบงค์เข้าหา ClickBank กันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำได้นะครับไม่ยากนะครับผ่านตัว ClickBank นะครับเอาเรามาดูรายละเอียดกันเมื่อเราสมัครไปแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าตายังไงนะครับ นี่คือ dashboard ข้างในของ ClickBank นะครับหากผมกดไป ทั้งหมดนะครับก็เป็น category เยอะมากเลยนะครับ ก็จะมี Art Entertainment นะครับในนี้ก็จะมีตัวรายละเอียดว่าใน Art เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ betting นะครับพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล พวก general พวก horse racing soccer นะครับ business investing นะครับก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ รายละเอียดของ personal economic นะครับ ต่างๆก็อยู่ในนี้นะครับคอมพิวเตอร์นะครับ database software กราฟิกนะครับอยู่ในนี้ แล้วก็ cooking food นะครับก็มีอยู่ในนี้เหมือนกัน barbecue drink beverage นะครับ e-business e-marketing นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จำเป็นสำหรับ ธุรกิจออนไลน์ และก็ Marketing นะครับ มีระบบอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น Email Marketing นะครับ SEM SEO นะครับ Social Marketing Video Marketing Consulting Blog Banner นะครับ Niche Marketing Promotion พวกนี้จะอยู่ในหมวดของ e-business e-marketing นะครับ ตัว education นะครับก็อยู่ในหมวดของ พวกรายละเอียดเกี่ยวข้องกับเรื่อง material ต่างๆ ที่จะใช้สำหรับการศึกษานะครับ แล้วก็รายละเอียดของไกด์ต่างๆในการเรียนนะครับ อยู่ในหมวดของ education employment job ตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูไกด์ต่างๆ แล้วก็เข้าไปดู job skill training ต่างๆ อยู่ในหมวดของ employment job เช่นกันนะครับ fiction ตรงนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ พวก all fiction ต่างๆ ทั่วไปนะครับ เกม gaming ต่างๆ ตรงนี้จะเป็นหมวดอีกหมวดหนึ่ง สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของการรีวิวเกมหรือเกมต่างๆ ในการที่จะเข้าไปทำ affiliate นะครับ Green Product ก็มีนะครับ Alternating Energy พวก Conservation Efficiency General ทั่วไปนะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็หมวดที่ค่อนข้างได้รับความนิยมก็คือตัว Health Fitness นะครับ ตรงนี้ก็จะมี Product Supplement เยอะมาก แล้วก็มีทั้งคอร์ส สอนต่างๆ ในการที่จะทำให้ สุขภาพดีขึ้นนะครับ ลดน้ำหนักพวก weight loss นะครับ exercise fitness diet ต่างๆนะครับ แม้กระทั่งสุขภาพของ ร่างกายตัวฟันต่างๆนะครับ ความสวยงามก็อยู่ในหมวดนี้เช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว Home Garden ก็จะมีรายละเอียดของเกี่ยวข้องกับบ้านนะครับ how to แล้วก็พวก Home Improvement นะครับทำยังไงให้ตกแต่งบ้านได้ดีขึ้น Gardening อะไรพวกนี้ก็อยู่ในหมวดนี้นะครับ ส่วนเรื่องภาษานะครับ การเรียนรู้เรื่องภาษา ภาษาอังกฤษนะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาอื่นๆ Arabic Spanish พวกนี้ก็มีในนี้นะครับ Mobile นะครับ แล้วก็จะมีตัวรายละเอียดของ Family Education General Parenting ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Politics นะครับ ก็จะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละนี่ก็คือตัว ซอฟต์แวร์นะครับ ภาพรวมทั้งหมดในการที่เราจะเข้ามาโปรโมทใน ClickBank นะครับ หากเราเข้าไปใน ClickBank แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดู Product ต่างๆนะครับ เหมือนผมเข้าไปใน Health Fitness นะครับตรงนี้ก็จะมี Product ของ Health Fitness อยู่เยอะมากเหมือนกันนะครับหากท่านโปรโมทไปแล้วจะเห็นว่า 138.92 นี่ก็คือเงินที่ท่านจะได้เลยนะครับ และถ้าจะโปรโมทก็กดโปรโมทกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด create hop link ขึ้นมาก็จะได้ hop link copy hop link ตัวนี้นำไปโปรโมทก็จะได้เม็ดเงิน 138.92 หากมีคนกดผ่านแล้วก็ซื้อ Product นั้นๆนะครับ นี่ก็คือเป็นศักยภาพตัวหนึ่งของตัว ClickBank นะครับที่มีคนเข้าไป ใช้งานแล้วก็โปรโมทกันเยอะมากครับ เอาล่ะเรามาดูลำดับถัดไปนะครับในหัวข้อที่2นะครับหัวข้อที่2นะครับก็จะเป็น network ชื่อว่า Partner Stack Partner Stack ตัวนี้นะครับ เป็นศูนย์รวมนะครับ Product สินค้าต่างๆ เยอะมากเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับท่านสามารถเข้าไปสมัครฟรีนะครับใน Partner Stack นะครับเรามาดูกันว่า Partner Stack มีอะไรบ้างครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือตัวหน้าเว็บไซต์ของ Partner Stack นะครับซึ่ง Partner Stack เนี่ยนะครับ ก็จะมีการโปรโมทนะครับนำสินค้าต่างๆ มาไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ รวม Product ต่างๆนะครับพวกซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับก็มีอยู่เยอะนะครับในนี้นะครับ จะเห็นว่าโลโก้ต่างๆเนี่ยท่านคุ้นเคยอยู่ดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำเงินเม็ดเงินสูงอีกตัวหนึ่งนะครับ ผ่านตัวระบบ Affiliate นะครับเอาเรามาดูกันข้างในนะครับว่าตัว Partner Stack นะครับมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ผมเข้าไปข้างในนะครับตัว Marketplace ก็จะเห็นว่า ตัวระบบต่างๆนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีหมวดต่างๆ เจาะลึกเข้าไปใน Social Media Human Resource Sales Marketing Accounting Development Productivity นะครับ พวกนี้เป็นซอฟต์แวร์ ซึ่งไม่จำเป็นต้องสต็อกแล้วก็จัดส่งสินค้านะครับ ท่านสามารถที่จะโปรโมตตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้รับคอมมิชชั่นจากตัวระบบซอฟต์แวร์พวกนี้นะครับ ขึ้นกับว่าเราวางระบบยังไงนะครับ แล้วก็ Partner Stack เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะ ทำเงินนะครับได้สูงนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง มาสต็อกรายละเอียดสินค้ากันนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยัง vendor ต่างๆ ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือศักยภาพอีกตัวหนึ่งของ Partner Stack นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในอันดับที่1นะครับว่าเป็นอะไรนะครับ อันดับที่1นะครับก็คือตัว Impact ท่านสามารถเข้าไปสมัคร Impact ฟรีนะครับ แล้วก็ใน Impact เนี่ยมี Product อยู่เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างใน Impact นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ของ Impact นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไป register นะครับ Let's get start ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะให้กรอกรายละเอียดนะครับ ว่าท่านเป็นใครยังไงนะครับ แล้วก็เข้ามาจอยกับตัว Partner Stack นะครับและนี่ก็คือรายละเอียดของหน้าเว็บไซต์ของ Partner Stack พวกนี้เราสามารถที่จะทำเงินเป็น US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ามาในตัว ระบบนะครับของเราเพื่อจะทำเงินได้นะครับ ดังนั้นเราต้องฝึกกันนิดนึงว่าแล้วเขาวางระบบกันยังไงล่ะจริงๆ แล้วมือระดับโปรเนี่ยเขาวางกันยังไง และที่เขาทำเงินระดับสเกลสูงเนี่ย Affiliate Marketing มันคืออะไรนะครับ มันเน้นไปที่ Product ไหนนะครับ สินค้าต้องเป็น Physical หรือ Digital Product นะครับ แล้วที่ทำเงินสูงเนี่ยมันควรจะเป็น Product ไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในตัว Impact นะครับพอเข้าไปด้านในของ Impact เยอะมากเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือตัว All Brand นะครับ พวกแบรนด์ต่างๆใน Impact นะครับ จะเห็นว่าตัว Category นะครับผมเลื่อนซ้ายเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะมีตัว cat ต่างๆ ให้ท่านได้ดูกันนะครับ มีทั้ง ตัว Clothes นะครับคอมพิวเตอร์ Consumer ต่างๆ แล้วก็ตัว Diet สินค้า Food Beverage เกม Home Jewelry Watch นะครับ เยอะมากเลยผมกดไปสักตัวนะครับ Jewelry Watch นะครับ ก็เจาะเข้าไปในหมวดของ Jewelry Watch นะครับ ก็จะมีแบรนด์ดังๆ อยู่เยอะมากอยู่ในนี้นะครับ เมื่อท่านจอยในตัว Product นี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับทำ affiliate นะครับ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวรายละเอียดในการที่จะรู้เข้าใจระบบในการเชื่อมต่อนะครับ เราจะดึงเม็ดเงินเข้ามาแบบหลายเส้นทางนะครับ ไม่ใช่เข้ามาแบบโปรโมทเส้นทางเดียวนะครับ พวกรายละเอียดของจิวเวลรี่ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปได้นะครับ earn 10%ถึง 18%นะครับใน 30 วันนะครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อนะครับกับทาง ช็อป ของ Gem and Joy เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าท่านเลือกนะครับตัว Product สินค้าตัวไหนนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ และนี่ก็คือเป็นของ Impact นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ วางระบบนะครับเชื่อมต่อนะครับเข้ามาแบรนด์ต่างๆเนี่ยนะครับมัน บ่งบอกว่าศักยภาพนะครับ Quality คุณภาพต่างๆเนี่ย มีมากน้อยขนาดไหน เราสามารถวิเคราะห์ได้จากตัวนี้นะครับ แล้วก็วางระบบนะครับ เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบฮับศูนย์กลางของเรานะครับ จะเห็นว่า Uber นะครับ จริงๆแล้วก็ทำธุรกิจอยู่ในหมวดของ Affiliate เหมือนกันนะครับ เขารวมศูนย์ ตัวแท็กซี่นะครับ แต่เขาเป็นฮับศูนย์กลางในการควบคุมนะครับ แท็กซี่ก็ วินนะครับ ก็คือได้ เงินตรงนั้นมาในการที่จะรับผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ Uber ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเชื่อมต่อไม่ใช่รถแท็กซี่คันเดียวนะครับ เขาเชื่อมต่อไปหลากหลายมากนะครับ นี่แหละครับเป็นศักยภาพของ Affiliate ที่ถูกต้องและที่เขาทำกันนะครับ ต้องวางระบบในลักษณะนี้ แพลตฟอร์มทั้ง 5 นะครับ บางคนสามารถที่จะสมัครได้หมดเลยทั้ง 5 แพลตฟอร์ม แล้วก็เชื่อมต่อ Product ของเขาเข้ามาในทั้ง 5 แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ครับและนี่ก็คือตัวรายละเอียดของ ตัว 5 Affiliate Network นะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ Flex Offer นะครับ CJ ClickBank นะครับ แล้วก็ Partner Stack แล้วก็ Impact นะครับพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ท่านก็นำไปประกอบนะครับ ความรู้ในการที่เข้าไป register นะครับ แล้วก็ลองสมัครดูนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ส่วนการที่จะโปรโมทนะครับ บาง Product เนี่ยเขา ต้องอนุมัติเราก่อนนะครับ การที่อนุมัติบางครั้งเนี่ยไม่ใช่พอได้ลิงก์ปุ๊บ เข้าไปสมัครปุ๊บมันจะได้ลิงก์กันเลยนะครับ เรา บางครั้งเขาก็จะดูว่าเฮ้ยเว็บไซต์เราเว็บไซต์อะไรเขาถามนะครับ ถ้าเป็นระดับ affiliate ที่ระดับสูงขึ้นเนี่ยนะครับเขาจะต้องดูว่าเรามีตัวตนไหมเว็บไซต์เป็นยังไงนะครับ แล้วมี traffic วิ่งเข้ามาในเว็บไซต์ไหมนะครับ หรือเพิ่งเริ่มต้นศึกษาทำความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นระดับของแพลตฟอร์มนะครับมันมีอยู่หลายระดับนะครับท่านสามารถเริ่มต้นเหมือนกับ ClickBank เนี่ยสามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับ และนำไปโปรโมทนะครับแต่บาง Product เนี่ยก่อนที่ท่านจะโปรโมทเนี่ยเขาก็ต้องดูท่านด้วยว่าท่านมี traffic วิ่งเข้ามาในเว็บไซต์ หรือในตัววิดีโอ YouTube ของท่านช่องของท่านเนี่ยมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะไปในหมวดไหน เพราะหมวดมันเยอะมากนะครับ จะสเปะสปะเข้าไป ตามใจฉันนะครับ แล้วก็ ทำเยอะๆมากมายเลย แล้วก็หวังจะได้เงินนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่าเราจะไปในหมวดไหน หมวดไฟแนนซ์ไหม หรือหมวดกีฬาไหม หรือหมวด health ไหม หรือหมวดอะไรนะครับ พอเจาะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมี product เยอะเลยนะครับ อยู่ในนั้น เราก็หากYouTube Google นะครับ ก็หมวดนั้นเป็นจุดที่โฟกัสเข้าไปนะครับ สร้างช่อง YouTube เป็นสไตล์นั้น แล้วก็ใน Google นะครับ เราอาจจะทำบล็อกในสไตล์นั้น เพื่อจะดึง traffic เข้ามาเข้าสู่ระบบ affiliate link ของเรา แล้วก็สามารถที่จะทำเงินแบบต่อเนื่องนะครับ เนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นจากคนคนเดียวได้เลย แล้วการเริ่มต้นเนี่ยก็ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับ ครับผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติท่านไหนต้องการที่จะวางระบบนะครับ เชื่อมต่อกับพวกแพลตฟอร์มในลักษณะอย่างนี้นะครับทำเงินเริ่มต้นจากคนคนเดียวได้นะครับ ก็เข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า AI นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวางระบบ system กันว่ามันต้องมีองค์ประกอบอะไรอีกบ้าง เพื่อจะทำให้เกิดการลำเลียงของเม็ดเงินเข้ามาให้นึกภาพสายพานโรงงานนะครับ เราต้องสร้างระบบสายพานก่อนครับ ไม่ใช่ว่าไปสมัครเอาลิงก์แล้วก็ไปโพสต์กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะครับ และสุดท้ายปลายทางมันก็ไม่ได้เม็ดเงินอะไรออกมาในระยะยาวนะครับ ครับวันนี้ต้องขอกลับลาท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ